สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้นกับพี่เจตมาอยู่ที่กระทรวงพลังงานนะครับ Energy Complex ถนนวิภาวดีรังสิตครับพี่เจต
ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาตามนัดวันนี้มาตามนัดนะสำหรับกิจกรรม
ใช่ ครับผม
Truck Power
วันนี้วันสุดท้ายที่เขาบอกว่าจะเคลื่อนไหวกัน
ครับเพราะว่ามาขออนุญาตในเรื่องของการชุมนุมและเครื่องขยายเสียงใช้ได้แล้วนะฮะแต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าถ้าขับผ่านถนนวิภาวดีรังสิตซอยวิภาวดีรังสิต
ครับ
11 เนี่ย ปิดตาย
ปิดแล้วตอนนี้
ปิดสนิท จะเห็นรถเครน2คันอยู่ข้างหน้าซอยฮะไม่ใช่ก่อสร้างอะไรนะ
ครับ
เขาเอาป้ายมาขึงไว้นะฮะแล้วก็เข้าไม่ได้ก็จะมีการ
<laughs> ใช่
set up เวทีนะครับโดยใช้รถบรรทุก
ครับ
แล้วก็มีการปราศัยฮะปราศัยเมื่อกี้มีคำว่าออกไปออกไปด้วยนะฮะคือมาไล่
โอ้ ไล่พวกเรา
รัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาท่านรัฐมนตรีพลังงานแต่วันนี้ท่านไม่อยู่ที่นี่ท่านอยู่ที่ทำเนียบ
ครับ ก็คือเดินทางไปประชุมครม.
ถูกต้องในทุกวันอังคารนะฮะแล้วนอกนั้นก็คือมาเรียกร้องขอให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซล 25 บาท
ครับ
ลดราคาภาษีสัมปทานมิตรทำได้ไหมซึ่งเราจะมาชำแหละในเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับผม
รวมถึงตรึงราคา NGV และ LPG สำหรับภาคขนส่งเพราะนอกจากสหพันธ์การขนส่งซึ่งเป็นรถบรรทุกแล้ว
ครับ
ก็มีรถแท็กซี่มาร่วมด้วยเป็นหลักร้อยคน
ใช่ ที่มาด้วยวันนี้ คือ2กลุ่มที่มาวันนี้ทางด้านของรถบรรทุกเอง
ครับ
เห็นว่ามีการเดินขับรถมาเนี่ยทุกส่วนของประเทศเลย
ครับ
แล้วก็มารวมกันที่ตรงนี้ตั้งแต่เวลา 9 โมงที่ผ่านมาแล้วล่าสุดประมาณสัก 10 โมง 11 โมงเนี่ยคุณผู้ชมบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตทั้ง2ฝั่งเลยรถบรรทุกเริ่มหนาตาแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าจากแถวแถวถนน บางนาตราดก็คือเดินทับมาที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเมื่อช่วงเช้าผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทางด้านของแกนนำคุณอภิชาติไพรุ่งเรืองเป็นประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับเมื่อเช้ามีการขึ้นปราศัยแล้วก็คุยกับพี่น้องประชาชนรถบรรทุกเนี่ยที่มาพร้อมกันวันนี้ หลายพื้นที่เลยมารวมกันที่กระทรวงพลังงานนะครับในวันนี้ทางด้านของคุณอภิชาติก็บอกว่าวันนี้ข้อเรียกร้องหลักๆที่เดินทางมาที่กระทรวงพลังงานนอกจากจะอยากจะขอให้ราคาน้ำมันลงแล้วอีกอย่างหนึ่งเป้าหมายวันนี้คืออยากจะให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกจากตำแหน่งเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีการ เดินทางมาเคลื่อนไหวหลายครั้งแล้วแต่เหมือนกับว่าทางด้านของภาครัฐรับเอกสารรับหนังสือไปก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวยังไม่มีการปรับปรุงไม่ส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้น คุณอภิชาติบอกว่าหาก7วันหลังจากนี้ยังไม่มีสัญญาณไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรตำแหน่งของเขาวันนี้เนี่ยอาจจะต้องสละแล้วลงมาเดินเท้ากับพี่น้องประชาชนหรือไม่เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเห็นบอกว่ามีการจัดชุมนุมกำหนดระยะเวลาชัดเจนแล้วก็เลิกชัดเจนไม่มีเกินไม่มีขาดอะไรนั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าล่าสุดคุณอภิชาติบอกว่าหลังจากนี้ รถบรรทุกสามารถปรับราคาขนส่งได้ 15-20% แล้วแต่ผู้ประกอบการ
อันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องสำคัญนะฮะขอขึ้นค่าขนส่งได้ไหมเพราะน้ำมันแพง
ครับผม ใช่ ฟังเสียงคุณอภิชาติดูครับ
เราจะไม่มาเรียกร้องเรื่องราคาน้ำมันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่เราจะมาขับไล่รัฐมนตรีพลังงานซึ่งไม่มีผลงานแล้วก็ไม่เคยมาดูแล ทุกสุขของประชาชนเลยนะครับกลับไปมองกลุ่มทุนนะครับซึ่งลดภาษีสรรพสามิตอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วลดไป7บาท24 ตังค์ แต่ของเราอยู่เก็บอยู่5บาท99ยังไม่ได้ลดแม้กระทั่งบาทเดียวเลยนะครับก็มันจำเป็นนะที่วันนี้เราจะต้องมาแสดงสัญลักษณ์เช่นนี้นะสิ่งที่เรานำเรียนบนเวทีวันนี้และถ้าท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านหันกลับมาดูแลเราเราก็ยังจะให้โอกาสแต่ถ้าหลังจากนี้อีก7 วันผลงานหรือ ไม่มีการแสดงออกหรือตอบรับอะไรทั้งสิ้น มันก็จำเป็นนะครับในซีซั่นต่อไปก็จะเป็น ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนทั่วไปแล้วครับที่จะออกมาขยับแล้ว นะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับเราจะ
ฝั่งสหพันธ์ขนส่งเนี่ยฟังดูแล้วมี2นัยยะ
ครับ อืม
นัยยะเศรษฐกิจก็คือขอตรึงราคาน้ำมันและขึ้นค่าขนส่ง
ครับ
แต่ทางด้านของประธานสหพันธ์การขนส่งคุณอภิชาติก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะลาออกจากประธาน
ครับผม เออ
ลงมาอยู่ถนนนะฮะแล้วเนี่ยแว่วๆมาว่าไม่รู้ว่าจะชุมนุมนานขนาดไหนวันนี้
อืม ใช่เห็นบอกว่าเมื่อกี้เท่าที่ไปคุยบอกว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นอาจจะไม่ได้มีการปักหลักค้างคืนที่นี่ครับนอกจากรถบรรทุกครับคุณผู้ชมทางด้านของแท็กซี่เองที่เดินทางมาด้วยวันนี้แต่เป็นคนละกลุ่มนะเป็น2กลุ่มที่มากระทรวงพลังงานเหมือนกันเพื่อที่จะมายื่นข้อเรียกร้องเช่นเดียวกันทางด้านของคุณวิทูแนวพาณิชย์เป็นนายกสมาคมการค้าเครือข่ายแท็กซี่ไทยวันนี้ที่พาแท็กซี่ประมาณ
ครับ ครับ
50-60 คันมา พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีพันกว่าคันนะแต่วันนี้เอามาประมาณเท่านี้ก่อนเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนลำบากได้เขาบอกว่าที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 ระลอกหลายระลอกจนถึงระลอกที่4เนี่ยรายได้ของแท็กซี่ทุกๆคันยอมรับว่าขาดแคลนมากก่อนหน้านี้ประมาณวันละ 3-4 พันวิ่ง 12-13 ชั่วโมงทุกวันนี้เหลือประมาณ 500-600 แล้วเติมก๊าซไปแล้วก็ประมาณ 400-500 รายได้ต่อวันเหลือประมาณ
ครับ
200-300 เท่านั้นเองวันนี้ที่เดินทางมายื่นข้อเรียกร้องเนี่ยก็คืออยากจะให้ลดราคา NGV และก็ LPG คือตอนนี้ NGV เนี่ยอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 11.46 บาท
ครับ
อยากจะเรียกร้องให้เหลือลิตรละ10 บาท ส่วน ราคา NGV LPG อยากจะให้เหลือราคาลิตรละไม่เกิน9
LPG
บาท นอกจากนี้เขาก็บอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือทางด้านของจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยางชีพได้ไหมให้กับพี่น้องแท็กซี่ที่ตอนนี้ลำบากเหลือเกิน
ครับ
แล้วก็หลายๆคนก็เป็นเสาหลักของครอบครัววันนี้เดินทางมายื่นหนังสือต่อรองปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ 11:30 น.เดี๋ยวฟังเสียงดูครับ
ขณะนี้ให้บริการทั้งวันมากกว่า 13-14 ชั่วโมงเนี่ยได้ค่าโดยสารไม่เกินสัก 700-800 บาท 700-800 บาทนี้ต้องเติมแก๊สอย่างเดียวก็ต้องมี 500 บาทแล้วนะครับต่อวันเนี่ย เหลือเข้า 200-300 เนี่ยข้าวของมันแพงหมดทุกอย่างนะครับสินค้ามันขึ้นหมดข้าวแกงเคยกินอยู่ 20-25 เดี๋ยวนี้ก็ 35-40 แล้วไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นอะไรมันขึ้นหมดทุกอย่างนะครับเราก็เลยมายื่นข้อเรียกร้องว่าในช่วงสั้นๆตรงนี้ กว่าที่เศรษฐกิจมันจะฟื้นเนี่ยช่วยลดราคาแก๊ส LPG NGV ลงมาหน่อยได้ไหมสำหรับรถบริการสาธารณะโดยเฉพาะแท็กซี่เนี่ยถูกกำหนดอัตราโดยอัตราค่าโดยสารโดยกรมการขนส่งทางบกไม่สามารถที่จะเรียกร้อง ค่าโดยสารได้มากกว่านั้นนะครับแต่ต้นทุนเนี่ยมันแพงขึ้นทุกวันก็เลยบอกว่าต้นทุนหลักที่เราโดนหนักที่สุดขณะนี้ก็คือเรื่องของเชื้อเพลิงที่ใช้อยู่ช่วยลดราคามาเป็นการชั่วคราวกรณีพิเศษนะครับจนกว่าเศรษฐกิจมันจะเริ่มดีขึ้นก็จะปรับยังไงก็เราก็ไม่ว่านะครับ
นี่ฮะขอลดราคา
นี่
NGV และ LPG สำหรับค่าขนส่งโอ้โหมันคือถ้าที่ฟังทางด้านของรัฐมนตรีพลังงานคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยให้สัมภาษณ์คงจะยาก
ครับ อืม
แล้วฝั่งกระทรวงพลังงานมองว่าอาจจะต้องขึ้นราคา NGV และ LPG ด้วย
ขึ้นอีก
ใช่ฮะตรึงราคาไม่ไหวแล้วนะฮะแต่เบื้องต้นข้อเรียกร้องที่ดูจะสอดคล้องและรับได้สำหรับการขึ้นค่าขนส่งสำหรับรถบรรทุก
อืม ครับ ครับ อืม
คือคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกและรัฐมนตรีพลังงานอันนี้เพื่อนท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะเรียนวปอ.มาด้วยกัน
ครับ อืม
และอดีตผู้บริหารปตท.ฮะ
อืม
ท่านบอกว่าเรื่องของการขึ้นค่าขนส่ง 20% เนี่ยอันนี้เป็นนกลไกตลาดเสรีบังคับไม่ได้
โอ้
เหมือนเปิดช่องนะว่าหนึ่งในข้อเรียกร้องของกลุ่มรถบรรทุกที่มาเนี่ย
ครับ อืม
คุณขึ้นได้นะ
เนี่ย
แต่มันจะกระทบกับค่าขนส่งและแน่นอนค่าสินค้าขายปลีกต่างๆส่วนเรื่องที่จะให้ลาออกนะฮะท่านยืนยันว่าไม่ท้อเพียงแต่ช่วงนี้เจ็บตาเพราะอาจอ่านหนังสือเยอะ
ครับ เออ
คือท่านสุพัฒนพงศ์บอกอย่างนั้นนะส่วนตรึงราคาดีเซลน้ำมัน
ครับ
25 บาทอันนี้ท่านบอกทำไม่ได้ นะเพราะอะไรเพราะ
โอ้ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ตรึงมาเยอะแล้วฮะตรึงมาเยอะแล้วโดยเฉพาะเรื่องของใช้กองทุนน้ำมันเนี่ยเข้ามาช่วยถ้าไม่ตรึงนะพุ่งไปลิตรละ40
ครับ อืม
กว่าบาท
ใช่
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ